สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เด็กหญิงปุ๊กปิ๊กจอมซุ่มซ่าม จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอ้ยหิวข้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกตกตกเฮ้ย เกือบตกเก้าอี้แล้วเรา รอดไปวันนี้ แม่จ๋า แม่มีอะไรกินนะ แม่กินราเมงจ้ะลูก ราเมงเหรอ แล้วทำไมหนูได้แค่เกี๊ยวทอดล่ะ เกี๊ยวทอดนั่นแหละ ราเมงมันเยอะ ก็แบ่งสิ ก็อยากกินราเมงบ้างอะทั้งวันนี้กินได้แต่แบบ แต่แบบ เกี๊ยวทอดของทอดแล้วพวกนี้หนูจะอ้วนตายห่าอยู่แล้วเนี่ยแม่ เอาเอาเอาวันนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นไหมล่ะจ๊ะ เด็กหญิงปุ๊กปิ๊กจอมซุ่มซ่ามลูกแม่ฮะ ไม่มี แต่เกือบตกเก้าอี้ ดีนะ กลับไปนั่งทัน อืม เอาเอาเอารีบกินรีบกิน แล้วจะต่อยพ่อเหรอ เปล่าซะหน่อยไม่ได้ต่อย อ่ะอ่ะกินอิ่มแล้วอ่ะ ขอไปเล่นกับแมวนะ ระวังมันข่วนเอานะค่ะ รับทราบไม่ข่วนแน่นอน สีหมอก สีหมอกเมียวคุกนี่แน่ นี่แน่แมวแมวแมวนี่แน่โอ๊ยสีหมอก แม่ช่วยด้วย สีหมอกกัดหน้าหนู เวรกรรม สีหมอกอย่ากัดน้องสิลูก โอ๊ยแม่ สีหมอกมันกัดหน้าหนูอ่ะ โอ๊ย ดีแล้วดีแล้วเลือดไม่ออกมันแค่ข่วนเฉยๆ แม่สีหมอกกัดหน้าหนู ลุกขึ้นแล้วเลยเออสีหมอกกัดหน้าหนู เจ็บคักแต่นี่ลุกขึ้นดีๆ ไม่ ลุกขึ้นดีๆสีหมอกมันกัดหน้าหนูอ่ะแม่ ลุกขึ้นมาดีๆหน่อยแม่ดูแผลสิเออเจ็บ เจ็บเกิบอยู่เด้ วู้ เจ็บมากเลยแม่ เจ็บอ่ะเจ็บ เจ็บไหนมาให้แม่ดูหน่อย เอ้ยอย่ามาตลก แม่ไม่ตลกด้วย ลุกขึ้นดีๆ แม่ไม่ตลกนะปุ๊กปิ๊ก แม่ไม่ตลกนะลูก เอ้ยเจ็บเกิบอยู่เด้วู้ เย้ เออแม่จับมือหนูสิ ซุ่มซ่ามจริงๆเลย ไป อยู่ไหนล่ะ ไปเอา อ่าอันนี้มาแอลกอฮอล์มา ไม่เอาแม่มันเจ็บ ไปเอาแอลกอฮอล์มาอยู่บนห้อง เฮ้ยแสบแน่ๆถ้างั้นเราเอาน้ำเฮเอยเราเอาน้ำบลูเบอร์รี่ แล้วก็เอาแอลกอฮอล์ออกแล้วก็ใส่น้ำบลูเบอร์รี่แทน อย่างนี้เลยนี่นี่แม่นเลย นี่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 ใส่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 เรียบร้อยค่ะ นี่ไง แม่นี่ เอ๊ะทำไมแอลกอฮอล์สีเข้มกว่าแต่ก่อนล่ะเนี่ยช่างมันเถอะ อืมไหนแม่มาล้างดิ อึ๊บอุ้ยสบายมากเลย อืมอะไร มันคืออะไรลูก ไหน อ่ะมันคือน้ำหวานนี่อุ๊แม่แม่อย่ามองอย่างนั้นสิแม่อย่ามองอย่างนั้นสิแม่ จะไม่ให้มองอย่างนั้นได้ไงเหรอไหนมานี่ดิเล่นพิเรนมากเลยนะเราอะอ้ายแม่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 ยอมแล้วขอโทษค่ะขอโทษค่ะมานี่เลยมาให้แม่ตีซะดีๆ บอกว่าเอาแอลกอฮอล์มาจะได้ล้างแผลฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อเอาน้ำหวานใส่อุ้ย ดื้อนักดื้อนะเอาน้ำหวานใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโอ๊ยแม่ขอโทษค่ะขอโทษตุ๊บ ตุ๊บอุ้ย ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยซุ่มซ่ามจริงๆนะเราอะ เลือด ฮะเลือดเหรอคะแม่ เลือดซุ่มซ่ามจังเลยลูกนะเดี๋ยวแม่พาไปส่งโรงพยาบาลไปเร็วๆเร็วๆไปหาหมอกันเอ้ยตกเอ้ย เจ็บ อุ้ยเจ็บเออไม่ใช่แค่หนูซุ่มซ่ามคนเดียวแม่ก็ซุ่มซ่ามด้วยอืมเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย